สวัสดีครับผมทีซี
ก็มานะฮะมาช่วยแมงกะบี้นะฮะเนาะ
Channel นะครับตอนนี้มาอัปเดตบ้านของแมง กะบี้นะครับ ตอนนี้แมงกะบี้ก็กำลังจะทำการ ต่อ น้ำประปานะครับ ต่อท่อน้ำประปาเข้าห้องน้ำนะครับตอนนี้
สวัสดีครับผมแมงทัพู Channel นะครับผมแมงกะบี้กำลังต่อท่อน้ำประปาเข้าห้องน้ำนะ
นี่ครับ
เอฟ ซี ไปดูกันเลยฮะ
นี่
นี่นะฮะ
เอาไปดูทางโน้นอ้อมไปดูทางโน้นดีกว่าครับใกล้ๆ
อ่า นี่ฮะ
ทางนี้มันจะดูมืดหน่อย โอ้เขาเดินท่อมาแล้ว
ใช่นะฮะ
เดินท่อมาแล้ว
นี่เก้าอี้มาด้วยนะฮะ
มาเดี๋ยวให้เราเข้าร่ม มันตากฝนแล้วไม้มันผุ
มันเป็น ไม้ไม้ไม้กระดาษกระดานอัดไง
ใช่ครับไม้กระดาษไม้อัด
อืมไม้อัด
แต่เราก็คิดว่าเป็นพลาสติกไม่ใช่ เจอน้ำนี่ยู่เลย อันนี้เจาะสองห้องนะครับ อันนี้ห้องแรกก่อน
สองห้อง
ห้องสองอยู่นู่น แล้วงั้นก็เป็นที่รดน้ำผัก
อืม
ครับเนาะสวัสดีทั้งสิบเอ็ดท่านนะครับผมเนาะ เราก็จะพา เอฟ ซี ไปเดินดูรอบๆนะใกล้ๆนะ
ไปข้างใน
ออกไปข้างในห้องน้ำไม่เจอนะ
เอาไปดูข้างในครับ
ข้างในก่อน
ต่อออกมา
ต่อด้านใน
ครับแมงกะบี้ก็ต่อออกมานะ เอฟ ซี นี่ครับผม นี่ฮะ ออกมานะฮะ
เดี๋ยวจะใส่ก๊อก
ทำเองเลยครับ ทำได้ทุกอย่าง
ทำได้ทุกอย่าง
ครับมันก็ไม่ยากอะไร
แม้กระทั่งเสกคนเขาท้อง ก็ยังได้เลย
เออ ได้นะฮะ เอาถ่ายนั้นเดี๋ยวโดน
ครับผมเดี๋ยวเข้าไปข้างในต่อนะครับ
กดเบียร์
อะไรนะ
กดเบียร์
โอ้โหเป็นไรครับ
ห้องในก่อน
ก็นี่นะฮะ ก็เอาเก้าอี้มาเข้าห้องน้ำก่อนนะเพื่อกันฝนนะฮะ เอฟ ซี นี่นะครับผม ขอบคุณครับเนาะ ผมทำอะไรไม่ได้นอกจากให้กำลังใจนะฮะ
ครับแมงนาพูก็จะมียกอิฐนะฮะ
ได้นะฮะนะ
ยกอิฐเก็บฮะ
เออ
อ่า ยกเอกจุดที่เดิมใช่ไหม
เออ
ใช่แล้ว
อ่าโอเคนะฮะ
ตอนนี้ผมจะต่อเป็นก๊อกขึ้นมาก่อน
อ่า อืมครับ
ต่อตรงนี้จะเป็นฝักบัวนะฮะ ตรงนี้จะเป็น
อ่าโอเค
เดี๋ยวเอาก๊อกก่อน ก๊อกเรามา
อ่าฮะ
ก๊อก
ฝักบัวที
ใช่
ก๊อกฉีดชำระ
ละอย่างก่อน อ่าไอ้ที่ฉีดฉีดตูดยังไม่มี
อ๋อ ยังไม่มีเนาะ
ต้องซื้อใหม่
ฮะ
ซื้อต้องซื้อ
อ่า ยังไม่มีเลยตัวนั้นอ่ะ
ไม่เป็นไร ใช้ขันเอาก่อน
อ่าในห้องน้ำขันเนี่ยเราคงจะไม่อ่า
แต่ผมจะชอบนั่งแบบนี้นะ
ฮะ
อ่า
ชอบนั่งแบบนี้มากกว่าที่
นี่ไง
อ่า
แบบส้วมส้วมแบบซึมนะ
อ่าฮะ
ส้วมซึมมานั่งนานๆมันจะปวดขา
ทดลอง ใช่ฮะ
มันก็คลาสสิกดีนะ
อ่ะไม่มันมันปวดขา
อ๋อ
อย่างนี้มันสบายกว่าไง
ว่า ถ้านั่งสองคนพร้อมกันร้องเพลงใส่กันเลย
อืม
ได้มีปัญหาเดี๋ยว
จิตพี่เซล
อ่า
ประมาณนี้เนาะ
ทำไมไม่เจาะหน้าต่างหากันน่ะ
อ่า
บ้าใครจะเจาะหน้าต่าง
<laughs> เวลานะทางนู้นนั่งนั่งทำธุระทางนี้ก็จะได้ทักทาย
นี่นะฮะ อ่า
อ่าแมงนาพู
กันได้
ใช่ฮะ
มันมีท่อแป๊บอยู่ตรงใต้ต้นชมพู่เอาไหมหน่อย
อ๋อโอเคครับ
สั้นๆสั้น
เออ
โอเคนะฮะ
ๆครับแมงนาพูจะเอาท่อประปามาให้ผมสั้นๆนะครับมันมีอันสั้นอยู่
ใช่ครับ อ่าฮะ
อืม นี่อันนี้ก็จะเป็นส้วมซึมนะครับ
เหมือนกันครับ
อ่า เป็นห้องน้ำสองห้องติดกันเลย
นี่ครับแป๊บนึงนะพี่ผมต้อง
อยู่กันอยู่กันสองคนเนี่ยใช้สองห้องน้ำโอ้สุดยอดเลย
อ่าฮะ
คนละห้องไปเลย
คนละห้องไปเลย เกิด
เอามาครับ
ปวดพร้อม
ยังนะ
ท่อท่อ
กันนะครับ
แป๊บนึง
ท่อผม
อ่าครับ
เกิดปวดพร้อมกันก็จะได้เข้า
คอสั้นใช่ไหม
ใช่ครับอันสั้นครับ
คนละ
อ่า
จะได้ไว้ต่อนะฮะ
อืม
อ่า
นี่ก็จะขึ้นมาข้างบน
งานได้แล้วอุปกรณ์
ใช่ฮะ ใช่ไหมฮะ
แมงทับพลูก็ได้มาแล้ว
ใช่ครับ
โอเคฮะ
เออแมงปูช่วยหาให้หน่อยไอ้ฝักบัวน่ะ
ฝักบัวอยู่ตรงไหนอ่ะอยู่ตรงห้องใช่ไหม
ใช่ ลองดูให้หน่อยครับวันนั้นผมก็เก็บไว้อยู่นะ
โอเคฮะ
ดูตรงนี้ก่อนครับข้างข้างล่างข้างข้างเนี่ยมัน
ดูด้านข้างก่อนแมงทับพลู
มีหรือเปล่าวันนั้นมันก็
มีไหม
ใช่ ก็จะต่ออย่างนี้นะครับอันนี้ก็เอาอันนี้ก่อน ต่อทีละอย่างก่อน
ใส่ท่องอก่อน
ใช่ครับพองอ
อ้าวเจอแล้วนี่
ฮะ
อ่า
เจอเร็วเนาะ
สองอันนะฮะ
ชำระก็มีนี่แบบชำระก็มี
นี่ครับ นี่เช่าก็มีนะฝักบัวทั้งฉีดเนี่ย
อันนั้นอันนั้นฝักบัวอันนั้นอะไร
เนี่ยทำ
อันฉีดชำระตูดก็มี
ทำรักไง ก็มีครบอยู่
มีครบไหม
มี
ใช่มีครบอยู่
ไม่ทำไมมีแค่นี้ล่ะมีต้องมีลูกยางสิ
ฮะ
ต้องมีลูกยางอะไรอีก
ยางเหรอ
ไม่มีลูกยางงันรั่วเลยนั่นน่ะ
ไม่ได้ลูกยางนะไม่ใช่เหรอ
แล้วตัวนี้ล่ะเดี๋ยวผมขอดูก่อน
ใช่ไหม
จะระบบไหนเนี่ย อืม อันนี้เป็นเป็นฝักบัวนะสายชำระ
ใช่
อ้าว ลูกยางไปไหนแล้วเนี่ย อืม
ครับผมผมคุณแม่นถอย
แมงทับพลูดูให้หน่อย
ลูกยางหายเหรอฮะ
จริงๆมันมันมันมีสองชุดหรือชุดเดียว
เอ่อชุดเดียวครับฝักบัวอย่างละชุด
อ๋อแสดงว่าฝักบัวมีแค่ห้องเดียวเอา
ใช่
ว่านึกว่ามีสอง
อันนั้นขันน่ะมันมีเป็นสำหรับขันไม่ใช่นั่งยองๆไม่ใช่เหรอ
อันในถุงขาวๆนั่นไม่ใช่เลยนะ
ใช่ไหมมีดูให้หน่อย
อ่ะ อันนี้พูดดูดิ
เออใช่ใช่ใช่
เอาแมงทับพลูโถเอ้ย
นายไม่หมด
ไม่อันนั้นอันที่วางผักผักผักบัวนี่นะ
ผมต่อนี้ก่อน
มันต้องมีมันต้องมีก๊อกด้วยนะ นะมันต้องมีหัวก๊อกด้วย
แมน
โอ้
ก๊อกซันว่าเหลือสองก็พอดี ของดีต้องซันว่าครับ
ครับผม
สุดยอดแล้วนะก๊อกธรรมดาไม่ต้องบอกนะใช้งาน
อ่าพอเปิดน้ำมาแรงพวกพวกใช่ไหม
อาทิตย์เดียวก็ไปแล้ว
ไปแล้ว อะไรยี่สิบสามสิบอันนั้นไม่ทนนะฮะ
อืม
แต่ว่านี้ได้มาตรฐานที่สุดแล้ว
ใช่แล้ว ต่อข้องอแล้วก็ต่อโอเค เอาตัดกันก็ได้
เขาต้องจ่ายค่าโฆษณาให้เรานะเนี่ย
<laughs> จ่ายไปแล้ว เขายังไม่ได้จ้างเราเลยครับ
อืม รีวิวให้เสร็จแล้ว
ใช่แล้ว ผมว่าเอาอันใหม่ด้วยเหรอ วันนี้ก่อน อ๋อ
ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะเอฟซี
ประมาณ ช่วงนี้
ก่อนเลื่อยนะเลื่อยท่อก่อนนะฮะ
เอา เอ็งกระบี้ไม่ได้ซื้อไอ้สายรัดมาด้วยเหรอไอ้ไอ้ตัวรัดท่อ
อ๋อสายรัดยังไม่มีเลย
ไอ้ตัวรัดท่ออ่ะ
ครับแคมป์
อืมแคมรัดท่อ
ครับยังไม่เป็นไรเราเราลอยขึ้นก่อนก็ได้
ไม่ให้ท่อมันกระดุกกระดิก
เดี๋ยวช่วงนั้นเดี๋ยวเราค่อยค่อยมาใส่ทีนึงครับ
อืมมันกระดุกกระดิกเดี๋ยวมัน
ครับ
หลุดนั่นน่ะปุ๊เลยนั่นน่ะ
พูด
โยกไปโยกมาหลุดพลุเลยนะ
แอนแล้ว
ต้องให้มันนิ่งที่สุด
อ่าเดี๋ยวนะ ใช่เหรอ
อ่าคุณคำพิมลน้องแมงทับภูบอกแมงบี้ด้วยว่าเก่งมากทำได้ทุกอย่างเลยนะฮะ
มันก็ไม่ได้ยากอะครับ
มันลีภาพไม่ชัดจริงเหรอฮะภาพจริงนะฮะ
งองอ อ๋ออยู่นี่
อ่าใช้เวลาเปิดปิด ก็ได้นะผมนะ คุณควงคุณแต๋ว ใช้ จ้าใช่จ้าต้องถังรองน้ำใบใหญ่ไว้รองน้ำอาบนะฮะ คุณสปริงนะฮะ
อันนั้นเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเสริม
อ่าโอเคคุณสปริงซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยจะเข้าหน้าหนาวแล้ว
โอ้โหเครื่องน้ำอุ่นเท่าไหร่เนาะ
<laughs> แม่งก็พี่บอกราคาเครื่องน้ำอุ่นให้ เอฟ ซี รู้ดิ
มันไม่รู้ว่าหลักอะไรอะสิ
อ่าฮะ
สามพันกว่าบาท
สามพัน
สามพันนะฮะ
เริ่มต้นที่สามพันครับ แต่ถ้ามีก็ดีเนาะ หน้าหนาวนี่สุดยอดนะผ่าน
ใช่ นะ
หนาวหนาว
น้ำพอครับจบ
หนาว
ฮะ
ใช่
นี่ผมเคยหน้าหนาวแล้วร้อนหนาวมากเลย
หนาวสิโอ้โหเคยเคยผ่านกันมาแล้ว
แทบจะไม่อยากอาบเลย
แล้วจะรู้แมงทับพลูก็ผ่านมาแล้วนี่หน้าหนาวอ่ะ
หนาวอ่ะ
อืม
เดือนสิบสองนี่คือวันเกิดผมนะ เอฟ ซี
อืม
อ่อนเดือนครับ เกิดเดือนสิบสองนี่คือว่าอ่อนมากเลยนะ
นะ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ที ซี Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ